โอ
จำเป็น้มากๆเลย
ยจะตนซาดแท้เนาะพูนทรัพย์เอ้ยแม่บ่ให้กินนมมาลอยกินนมใหญ่ โอ้ยตายแล้วพูนทรัพย์ พูนทรัพย์เขาเป็นสาวอย่าไปกิน แม่ให้ออกนมโอ้ยพูนทรัพย์ <laughs> พี่น้องบ่ยอมหนีเลย
มันใหญ่
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยืนให้น้องกิน โอ้ย
เอ้ามันใหญ่ได้แต่บอก
<laughs> ออกมาพี่ กินบ่ได้ เขาเป็นสาว <laughs> ความขี้ดื้อของคุณทรัพย์พี่น้องเอ้ย
เอาพี่
มันไม่ใช่เด้นั่นมันไม่ใช่เด้นั่นพูนทรัพย์เอ้ย โอ้ยผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่ยืนเที่ยงที่รี่อยู่บาทเนี่ย โอ้ยไต ออมสินมาเอิ่นเอาลูกขึ้นไปไหมเนี่ย <laughs> แต่เล็ดตัวเด้อ เฮ้ย พูนทรัพย์อ่ะ ออกมา ใหญ่เพิ่นก็บ่สนมาแม่ดีดเอาแน่เนาะ
เดี๋ยวซ้ำกันกินน้องกัน <laughs> เป็นอยู่กองจัง
อันใหญ่ซ้ำใหญ่เหรอเด้ฮอดสิถ่วมซ้ำแม่มึงไปกบกินนมใหญ่โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งปากข้างนี้ก่อนนะ ไปเด้อเขาอยู่แลบแลบอยู่พี่น้องหือเออใหญ่ยันเอาอ่ะเป็นเด้ สมหนาบ่
มานี่มา มานี่ พี่มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่ อืม
จะสั่งเนาะ กวนอีกแล้วกวนอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
<laughs> เบิ่งสีหน้ายายเพิ่นรูปนั่นน่ะ
เก๋มันก็ยืนเชี่ยวยังตุยตุยอยู่ มันใหญ่ซ้ำกันเหรอเด้นี่พูนสับ
สูงกว่า
โอ้ย เสา เสาแม่ เบิ่งปากไม่กันนะ โอ้ยเดือดเขาก็เอาพี่น้องไอ้หิวหลายหิวนมแม่ <laughs> หิวหลายเจ้าล่ะเพิ่นสับหิวนมหลาย เพิ่นสับหิวนมหลาย หิวนมหลายแม่นบ่บ่ได้กินดอก เขาควักมาเพิ่นเคยได้กินนมแม่เพิ่นบ่ได้กินนมมันลอยดูดนมใหญ่เสย
เนาะ
มานี่